ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างที่กังวลนะครับ เพราะว่าปกติเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจในแง่อสังหา เพราะมีหลาย ๆ เรื่องที่บางทีมันนอกเหนือจากการที่เรามันจะต้องมาคุมงานก่อสร้างหรืออะไรอย่างนี้ครับ มันมันมีอะไรปลีกย่อยเยอะ มันก็ทำให้มันเรากังวลไปหลาย ๆ เรื่อง ก็เลยไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำสักทีก็
อืมครับ
ที่เรียนมามันก็ตอบโจทย์ในทุกเรื่องที่เรากังวลอะไรเงี้ยครับ มันก็สามารถไปต่อได้
ครับ
โดยที่คิดว่าโอกาสที่เสี่ยงที่จะ
ขาดขาด
เจ๊ง
ขาดทุนใช่ไหมครับอืม
ก็คือใช่ก็จะขาดทุนนี่คือน้อยลงอะไรเงี้ยครับเราก็จะกล้าที่จะจะลงทุนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่มีแผนมีโครงงานที่วางไว้อยู่แล้ว แล้วมีความกังวลเนาะก็ผมคิดว่านะถ้ามาอบรมกับทางสถาบันก็จะได้ความกระจ่างขึ้นเยอะ ก็อยากให้ลองมาลองมาลงเรียนกับทางนี้ดู เพราะว่ามันมีหลาย ๆ หลาย ๆ ที่ที่ผมศึกษามาดูผมว่าที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ